ขบวน 725
มาแล้วครับ ขบวน 725 นะครับ มาในเวลา 7 โมง 2 นาทีครับ ต้นทางท่าม่วงปลายทางกาญจนบุรีนะครับ รถไฟในรอบเช้านะครับ 725 มาก่อนครับ ดูตามด้วย 260 ครับ
4125
4125
มาใหม่เอี่ยม
น้ำใหม่เอี่ยมนะครับ อาร์มสตรองนะครับ 4125 หวีดสนั่นลั่นเลยครับ ไปแล้ว อีก 15 นาทีเราตามด้วย 260 นะครับ